ทำคอนเทนต์ช่อง TikTok ค่ะ จะพาไปนวดหน้าที่ The Magic Academy เคยได้ยินไหมคะ นวดหน้าผลักสิวอะค่ะ
เคยเห็นใน TikTok ค่ะ
ไปเลยค่ะ ไปดูข้างในกันเลย
อย่างนี้แก้ได้ไหมคะ
ได้แน่นอนค่ะ คุณหนิงจัดให้ แก้มย้อยนะคะ ข้างนี้นะคะ ใบหน้าจะไม่เท่ากันเหมือนข้างนี้ยกเรียวกระชับกว่า แต่ข้างนี้ห้อยกว่านะคะ แล้วก็ร่องน้ำหมากเนาะ ข้างนี้ตื้นกว่า ข้างนี้เยอะกว่า แสดงว่าด้านนี้อาจจะแบบเป็นด้านที่นอนทับด้วย ปีกจมูกเนี่ยเก็บได้นะ ปีกจมูกเก็บได้ แล้วก็มีรูขุมขนค่อนข้างที่จะกว้างเลย มองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะคะ แล้วก็มีเส้นขอโทษนะคะ ตรงร่องหน้าผากนะคะวันนี้เดี๋ยวจะยกกระชับให้นะคะ แล้วเดี๋ยวดีท็อกผิวก่อน เอาของเสียออกก่อน จะได้นวดยกเรียวเด็กเด้ง แล้วก็จะปั้นแก้มให้ค่ะ ตอนนี้แก้มไม่เหลือแล้ว ไม่อุ้มซับนะคะ จะทำคางให้ด้วยนะคะเดี๋ยวลองยิ้มดูสิคะ นี่เห็นไหมคะ เวลายิ้มร่องข้างนี้ก็จะลึกมากชัดมาก
ตะแคงข้างนี้
นั่นไงใช่ไหมคะ แล้วก็หางตาหางคิ้วก็ไม่เท่ากันด้วยเนาะ
สำหรับเคสนี้ผิวมันเคยรักษาสิวจนรูขุมขนกว้าง ขั้นตอนแรกนวดผลักสิวอุดตันไขมันของเสีย เดรนน้ำเหลือง ชั้นใต้ผิวหนังมีไขมันเล็กๆเต็มไปหมด ต้องนวดสลายให้นิ่มแล้วผลักออกด้วยเทคนิคของทางสถาบัน รีดดันออกมาได้เยอะเลยค่ะ ผิวไม่ช้ำไม่อักเสบแถมยังสลายพังผืดแล้วก็จัดเรียงลายกล้ามเนื้อเพื่อยกกระชับต่อได้อีก เห็นไหมคะสิวออกมาแบบหน้าไม่แดงด้วยเทคนิคพิเศษของการกดจุดสะท้อนเฉพาะศาสตร์เนี้ยลูกค้าตกใจทุกคน จากนั้นสังเกตหน้าที่มีริ้วรอยเยอะๆนะคะว่าแก้ไขได้ไหม นวดเรียงลายกล้ามเนื้อและยกมัดขึ้นกระชับใหม่ อาจารย์เก็บทุกจุดที่วิเคราะห์ให้ เสร็จแล้วออกมาจะเป็นยังไงติดตาม EP 2 นะคะ